รถด่วน 85 นะครับ กรุงเทพนครศรีธรรมราชครับ ใช้อัลสตอม 4109 นะครับ อ้าว
คันที่สอง คันที่สามค่ะ
ถูกแล้วครับเนี่ยคันที่สองคันที่สอง
กรุงเทพนครศรีธรรมราชบริษัทและนำของสัมภาระของท่านบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
คันที่สองพี่ดูป้ายข้างตู้ ของพี่กันครับ
และทางสถานีจะปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ออกจากสถานี ชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี บางปะกงศาลายานครปฐมตลอดสถานีปลายทางนครศรีธรรมราชสถานีตอนบางปะกงสเตชั่น Thank you.
โอ้ กระชากกล้องเซเลยครับ
ขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งได้รับอันตรายได้ค่ะ
แล้วผมไปถึงราชบุรีก็ประมาณ4 ทุ่มกว่านะครับ เดี๋ยวหลวงพี่ก็จะนั่งยาวเลยครับไปลงที่นครศรีธรรมราชครับ พรุ่งนี้นะครับ5 โมงเที่ยงนะครับ กว่าหลวงพี่จะถึง เอา เฮ้ย เอา กระโดดลงไปเฉยเลย คนนั้นน่ะหลวงพี่ ลงไปแล้ว อ้าว <laughs> ตอนแรกมีพี่มอไซค์คิวนะครับเขาซื้อตั๋วให้ กับคนคนหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อกี้เขาก็มาส่งขึ้นรถนะครับอยู่ๆกระโดดลงรถไปเฉยเลยครับ ดีเมื่อกี้ไม่ล้ม ไม่แน่ใจว่าไม่ค่อยจะเต็มหรือเปล่านะครับ ก็ดูจากการพูดที่คุยกันข้างล่างนะครับ วันนี้พ่วงยาว 11 คันเลยนะครับ